จะสาย art สาย เอ็น เอฟ ที ยังไงก็ต้องมีเมาส์ปากกาที่ยอดเยี่ยม ถ้าใครสนใจสายนี้ผมขอป้ายยา XP-Pen รุ่น Deco L Wireless หน้าแท็บเล็ต สิบคูณหก นิ้ว ซึ่งให้ผิวสัมผัสที่ยอดเยี่ยม มาพร้อมปากกา เอ็กซ์ ทรี รุ่นใหม่ล่าสุดมีความไวถึง สิบ เท่า ใช้ได้กับระบบปฏิบัติการ Windows Mac และ Android ผมลองใช้จริงแล้วเลยกล้าใช้คำว่าโคตรคุ้มกับราคาที่ต้องจ่าย ติดตามรายละเอียดและช่องทางการสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่าง ใส่โค้ด NECROSS รับส่วนลดพิเศษที่ เอ็กซ์ พี เพน ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ด้วยนะครับสารตั้งต้นแห่งความหายนะที่เกิดจากความริษยา ปัจจุบันเทพีชาตรากำลังเดินเกมทำลายจักรวาลแมงมุมทั้งหมด และตอนนี้สไปเดอร์โทเทมฝ่ายธรรมะกำลังเข้าตาจน นี่คือตอนต่อที่น่าตื่นเต้น ถ้าใครยังไม่ได้ดู อี พี แรกก็ย้อนไปชมกันก่อนนะ ถ้าดูตอนแรกแล้วเรามาต่อกันโลดกับตอนที่สองของ End of the Spider-Verse เมื่อไมล์เริ่มเปลี่ยนสภาพเพราะการติดเชื้อ มอลันรู้ทันทีว่าชาตราจะรู้ทุกอย่างผ่านประสาทสัมผัสของหมอนี่อย่างแน่นอน และถ้าปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปพิกัดของ Earth หกหนึ่งหก เบต้าก็จะถูกเปิดเผย ดังนั้นมอลันเลยคิดจะฆ่าไมล์ซะ ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินแก้ แม้ปีเตอร์ไม่คิดจะทำแบบนั้น แต่พันธมิตรแมงมุมหลายคนกลับเห็นด้วยกับไอเดียของมอลันซะอย่างนั้นระหว่างกำลังมารุมมาตุ้มกันอยู่ สไปเดอร์ ยู เค กับอาราเนียก็ถามมาดามเว็บว่าลงอีรอบนี้จะต้องทำยังไงดีล่ะ ไหนบอกว่าแมงมุมจาก Earth หกหนึ่งหกเนี่ยมีภูมิต้านทานไง แล้วไงทำไมไมล์ถึงติดเชื้อได้ มาดามเว็บเลยเฉลยว่าก็เพราะไมล์เนี่ยเดิมทีไม่ใช่คนของจักรวาลนี้ ดังนั้นเขาจึงเป็นตัวตนที่มีสถานะการดำรงอยู่ของสองจักรวาลเท่าๆกัน ถ้าคุณผู้ชมยังจำได้นะครับ เดิมทีไมล์เนี่ยเป็นแมงมุมของ Earth หนึ่งหกหนึ่งศูนย์ และเพิ่งย้ายมาอยู่ Earth หกหนึ่งหก หลังอีเวนต์ Secret War นี้เอง ซึ่งระหว่างที่มาดามเว็บกำลังอธิบายไมล์ที่โดนรุมกระหน่ำก็ใช้พลังไฟฟ้าผลักทุกคนให้กระเด็นออกในตอนนี้นะครับความเจ๋งของไมล์ก็คือเนื่องจากเขามีตัวตนที่คาบเกี่ยวระหว่างสองจักรวาลทำให้เขามีภูมิคุ้มกันของ Earth หกหนึ่งหก อยู่ครึ่งหนึ่งจนไม่กลายเป็นตัวต่อไปโดยสมบูรณ์แม้ว่าภายนอกเขาจะดูเหมือนผู้ติดเชื้อทุกอย่างแต่ยังครองสติเอาไว้ได้ทั้งหมดและตอนนี้ไมล์รู้ดีว่าตัวเองไม่สามารถอยู่ที่นี่ได้ เขาก็เลยขอให้มาดามเว็บเนี่ยส่งเขาไปยังลูมเวิลด์ซึ่งเป็นรังของพวกตัวต่อ และแผนนี้เหมือนเป็นการยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวคือ หนึ่ง Earth หกหนึ่งหก เบต้าจะยังเป็นความลับต่อไป และ สอง นี่คือการแฝงตัวอย่างแนบเนียนเพื่อหาโอกาสโจมตีชาตราหนักๆสักดอก เพราะขณะที่เธอกำลังหมกมุ่นกับการตามหาพวกปีเตอร์ บางทีอาจจะมีช่องว่างให้เล่นงานก็ได้ โดยคนที่ซื้อไอเดียนี้ก็คือ Hunter Spider ซึ่งอาสาจะไปกับไมล์ด้วย ว่าแล้วทั้งสองก็ขอแยกตัวเดินทางไปสู่ Earth ศูนย์ศูนย์หนึ่งด้วยกัน หลังจากมีแมงมุมแยกไปสองคน คนที่เหลือก็ต้องมาคุยกันว่าแผนกอบกู้ Spider-Verse และรักษาเหล่าแมงมุมเนี่ยมันสามารถทำวิธีไหนได้บ้าง ทั้งความสามารถด้านเวทมนต์ของอาราเนียกับวิทยาการที่ Spider ยู เค นำมาจากโลกอื่นก็อาจจะพอมีทางออกอยู่ ไม่ว่าจะกอบกู้ Spider-Verse ฟื้นฟู Web of Life และทำให้พันธมิตรแมงมุมทุกคนกลับสู่สภาพปกติ แต่ทีนี้ปีเตอร์ก็มีคำถามว่าถ้าเขาอยากจะเอาเจสสิก้าที่ถูก Totem Dagger แทงกลับมาเนี่ยจะต้องทำยังไงพวกมาดามเว็บก็เลยบอกว่าอืมเรื่องนั้นมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะทำให้ปีเตอร์ออกลูกรั้นเฮ้ยฉันคือผู้ถูกเลือกนะต่อให้ความเป็นไปได้จะน้อยแค่ไหนเนี่ยฉันก็ต้องช่วยเธอกลับมาให้ได้พอปีเตอร์ยืนกรานแบบนี้นะครับอาเนียก็เลยยอมเปิดปากว่ามันก็พอจะมีวิธีอยู่นั่นก็คือในอเมริกากลางเนี่ยมันจะมีวิหารเทพีแมงมุมตั้งอยู่ซึ่งถ้านับผู้มีพลังแมงมุมคนแรกจริงๆเนี่ยก็คงหนีไม่พ้นนีดหรือ Spider Goddess นี่แหละแต่ที่สำคัญก็คือเทพีนีดเนี่ยนอกจากจะสร้าง Web of Life ขึ้นมาแล้วเธอยังทิ้งสิ่งหนึ่งไว้ในวิหารของตัวเองด้วยนั่นก็คือแมงมุมทองคำที่สามารถสานเส้นใยที่ถูกตัดขึ้นมาใหม่ได้ดังนั้นการนำ Spider-Woman กลับมาเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องที่ทำได้ด้วยเสียอยู่อย่างหนึ่งก็คือในวิหารเนี่ยมีกับดักอยู่เต็มไปหมดถ้าอยากจะไปเอาแมงมุมทองคำแล้วก็ต้องเสี่ยงชีวิตกันหน่อย เรื่องนี้ทำให้ Night Spider แมงมุมราตรีหรือเฟลิเซียฮาร์ดี้ถึงกับหูผึ่งเพราะถ้านับผู้มีพลังแมงมุมทั้งหมดเธอน่าจะเป็นจอมโจรที่เก่งที่สุดใน Spider-Verse แล้วดังนั้นปีเตอร์ก็เลยขอร้องให้เฟลิเซียกับอาราเนียเนี่ยร่วมปาร์ตี้เพื่อล่าสมบัติจากบรรพกาลชิ้นนี้ส่วนสมาชิกที่เหลือจะอยู่ที่นี่เพื่อดำเนินการแทนระหว่างที่เขาไม่อยู่โดยปีเตอร์ก็ฝากฝังให้เป็นหน้าที่ของซิลเนี่ยดูแลที่นี่ไปก่อนเพราะว่าซิลเป็นคนเดียวที่เชื่อมโยงกับปีเตอร์อย่างใกล้ชิดและยังเป็นโอกาสดีที่ซิลจะได้เอาชนะความกลัวที่มีต่อมอลันด้วยจากนั้นทั้งสามก็เปิดประตูมิติมุ่งหน้าสู่วิหารเทพีแมงมุมในอเมริกากลาง พอพวกแมงมุมเคลื่อนไหวตามใจตัวเองไปแล้วสองกลุ่มฝั่งเจ้ามอลันก็เกิดปิ๊งไอเดียแปลกๆขึ้นมาบ้างเพราะว่าเขาเองก็อยากจะช่วยพี่น้อง Inheritor ที่ตายไปแล้วด้วยเหมือนกันดังนั้นแผนของเขาก็คือถ้าแทงชาตราด้วย Totem Dagger จนเธอสูญสลายไปจากความเป็นจริงทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นโดยมีเธอเป็นต้นเหตุก็จะกลับคืนมาไม่ว่าจะเป็น Spider-Verse รวมถึงครอบครัว Inheritor ด้วยแต่ทีนี้ปัญหาก็คือ Totem Dagger เนี่ยมันยังอยู่ในมือของสไปเดอร์แมนนัวดังนั้นมอลันจึงเปิดประตูมิติเดินทางสู่ Earth หกหนึ่งหกเพื่อจัดการกับพวกนัวให้สิ้นซากและชิง Totem Dagger มาไว้ในมือนั่นทำให้ซิลส์ สปินสเตรท ซันสไปเดอร์และเว็บวีเวอร์ต้องรีบตามไปห้ามเพราะกลัวมอลันจะฆ่าพวกแมงมุมที่ติดเชื้อทั้งหมด สถานการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้นะครับกลายเป็นว่าต่างคนต่างเคลื่อนไหวตามใจตัวเองกันหมดแมงมุมที่มาดามเว็บอุตส่าห์รวบรวมมาก็เหลือแค่ Spider ยู เค คนเดียวแผนที่ตั้งใจจะร่วมมือกันกอบกู้ Spider-Verse แยกออกเป็นสามสายและไม่มีใครสนใจจะฟังแผนของมาดามเว็บผู้มองเห็นอนาคตเลยสักนิดและเหตุผลที่ทุกคนเดินทางข้ามมิติกันอย่างง่ายดายก็เพราะมี device ที่ดีและถ้าคุณอยากมี device ที่ดีด้วยผมขอแนะนำที่ Advice แหล่งรวมสินค้าไอทีคุณภาพราคาถูกทะลุมิตินอกจากโปรโมชั่นจะจัดเต็มแล้วเขายังมีส่วนลดช่วยคุณประหยัดงบด้วยโค้ด Necross พอหยิบของใส่ตะกร้าปุ๊บให้ใส่ปั๊บรับส่วนลดกันไปเลยอิ่มๆนั่งช็อปอยู่บ้านก็ส่งเร็วทันใจบริการหลังการขายก็ยอดเยี่ยมนึกถึงไอทีนึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียว เอาละครับจากนี้ต้องออกตัวก่อนเลยว่าไทม์ไลน์ของเรื่องเนี่ยจะตัดสลับคู่ขนานไประหว่างสามทีมที่แยกไปทำภารกิจรวมถึงสถานที่อื่นๆที่กำลังจะเกิดเรื่องขึ้นในเวลาเดียวกันเรามาเริ่มจากทีมปีเตอร์ที่เดินทางไปถึงวิหารเทพีแมงมุมกันก่อนเมื่อวิหารอยู่ตรงหน้าเนี่ยอาเนียก็ยืนยันกับปีเตอร์ว่าเธอสัมผัสได้ว่าในนี้เนี่ยมีแมงมุมทองคำอยู่ชัวร์ๆซึ่งระหว่างที่ปีเตอร์กำลังงงว่าทำไมมีพีระมิดอยู่ที่อเมริกากลางไนท์สไปเดอร์ก็เริ่มทำในสิ่งที่เธอถนัด Spider Sense ของหัวขโมยได้บอกเธอว่าวิธีไหนจึงจะเข้าไปในวิหารได้ไวที่สุดและเมื่อเธอยิงยายใส่สัญลักษณ์แมงมุมบนกำแพงประตูลับก็เปิดออกพร้อมกับดักคมหอกจำนวนมากที่พุ่งออกมาช็อตนี้เนี่ยนะครับเล่นเอาปีเตอร์กับอาเนียเกือบตายจนเฟลิเซียต้องขอโทษขอโพยว่า Spider Sense ของฉันเนี่ยไม่ได้พัฒนาขึ้นเพื่อใช้ในการทำงานเป็นทีมเพราะฉะนั้นขอโทษทีนะพวกแล้วทั้งสามก็เริ่มเข้าไปด้านใน ตัดมาที่แมนฮัตตัน พวกตัวต่อแห่งเกรทเนสที่ไปไหนไม่ได้เนื่องจากมนต์ของอาราเนียกำลังเซ็งและหงุดหงิดที่ต้องติดแงกอยู่ใน Earth หกหนึ่งหก แต่จังหวะที่ทุกคนกำลังบ่นมอลันก็โผล่มากะเชือดเต็มที่เพราะเขาต้องการ Totem Dagger ที่พวกนี้ครอบครองอยู่ เขาพุ่งตรงเข้าชาร์จสไปเดอร์แมนนัวก่อนพวกตัวต่อที่เหลือจะเข้ามารุม ส่วนปาร์ตี้ของซินดี้เนี่ยก็กะจะมาห้ามทัพเต็มที่เพราะแนวทางที่เธอต้องการก็คือการรักษาเพื่อนที่ติดเชื้อไม่ใช่การฆ่าแต่ความประสงค์ดีกลับก่อให้เกิดผลลัพธ์ที่เลวร้ายเพราะเจ้าหญิงเพตราหรือสปินสเตรทดันถูกตัวต่อต่อยเข้าโดยไม่รู้ตัวการที่สปินสเตรทกลายเป็นส่วนหนึ่งของเกรทเนสทำให้ทุกอย่างที่ทำไว้บรรลัยทั้งหมดผนึกของอาราเนียถูกทำลายแถมจิตที่เชื่อมกันทำให้ชาตรารู้ความเคลื่อนไหวของฝั่งแมงมุมทั้งหมดไม่ว่าเพตราจะรู้อะไรชาตราก็จะรู้ด้วย พอรู้ปุ๊บเธอก็สั่งให้เนสลิงเปิดประตูมิติเรียกกลุ่มที่ติดอยู่ใน Earth หกหนึ่งหกกลับไปยัง Loom World เพราะเธอรู้แล้วว่าปีเตอร์และพรรคพวกเนี่ยคิดจะไปเอาแมงมุมทองคำแถมที่ตั้งของ Earth หกหนึ่งหก เบต้าก็ไม่เป็นความลับอีกต่อไปแล้ว พอได้รับคำสั่งเรียกตัวกลับเพตราก็สั่งให้พรรคพวกเนี่ยถอยทัพทันทีซึ่งตอนแรกมอลันก็ยังอุ่นใจเพราะถึงเหล่าตัวต่อคนอื่นจะหนีไปได้แต่ในมือของเขาก็ยังมีนัวอยู่ถือว่าภารกิจก็ยังสำเร็จเพราะอย่างน้อยก็ยังได้ Totem Dagger มาทว่าสปินสเตรทเนี่ยกลับร้องเพลงตอกย้ำมอลันว่าอืมแน่ใจเหรอว่าแกน่ะได้สิ่งที่ต้องการลองแหกตาดูให้ดีๆสิและพอตรวจสอบอีกรอบมอลันก็พบว่า Totem Dagger เนี่ยไม่ได้อยู่กับนัวอีกต่อไปแล้ว เมื่อตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบสุดๆ มาดามเว็บก็สัมผัสได้ถึงสถานการณ์ที่เลวร้ายเหล่าแมงมุมกำลังลดจำนวนลงพหุจักรวาลไม่มีที่ไหนปลอดภัยอีกแล้วแม้กระทั่ง Earth หกหนึ่งหก Beta นี้ทุกการพูดคุยทุกการสื่อสารจะถูกร่วงรู้ราวกับมีชาตราอยู่ทุกหนแห่งแม้จะส่งคำเตือนถึงพันธมิตรก็ยังยากแถมมาดามเว็บยังสัมผัสได้ว่ามีแมงมุมอีกคนที่กำลังจะเสียท่าในอีกไม่ช้ากลับมาที่อเมริกากลางอีกครั้งพวกปีเตอร์ฝ่าดงกับดักเข้าไปภายในวิหารเทพีแมงมุมจนกระทั่งพบกับเทวรูปที่ถือแมงมุมทองคำเอาไว้ในมือก่อนจะหยิบมันขึ้นมาเฟลิเซียกับปีเตอร์ก็คุยกันว่าถ้าหยิบมันขึ้นมาเนี่ยมันจะมีกับดักเหมือนหนังอินเดียนาโจนที่รับบทโดยแฮร์ริสันฟอร์ดหรือเปล่าและด้วยไหวพริบไนท์สไปเดอร์จึงยกแมงมุมทองคำขึ้นพร้อมปั้นใยที่มีน้ำหนักเท่าๆกันวางลงไปแทนแต่ทันทีที่ทำแบบนั้นเหตุการณ์ประหลาดก็เกิดขึ้นทว่านี่ไม่ใช่กับดักที่ถูกวางเอาไว้แต่เป็นพวก Swarm หรือตัวต่อจำนวนมหาศาลที่ชาตราส่งมาบดขยี้ความหวังที่เหลืออยู่เพียงริบหรี่ กลุ่มของปีเตอร์ในตอนนี้นะครับเรียกได้ว่าเผชิญกับความบรรลัยขั้นสุดเพราะต้องเจอศัตรูจำนวนนับไม่ถ้วนจะเปิดประตูมิติหนีจากที่นี่ก็ทำไม่ได้เพราะว่าถ้าเกิดเปิดปุ๊บเนี่ยก็จะพาพวก Swarm ไปสู่ Earth หกหนึ่งหก Beta ด้วยกลายเป็นพากันซวยทั้งหมดแถมระหว่างที่ซัดกันอยู่รูปปั้นแมงมุมทองคำก็ถูกทำแตกขณะที่ไนท์สไปเดอร์กำลังถูกรุมกินโต๊ะความหวังที่จะช่วยเจสสิก้าหายวับไปต่อหน้าต่อตาสิ่งเดียวที่เหลืออยู่ก็คือความเชื่อมั่นของปีเตอร์ว่าเขาคือผู้ถูกเลือกเพราะฉะนั้นในท้ายที่สุดฝ่ายธรรมะจะไม่มีทางแพ้ น่าเสียดายนะครับที่โชคชะตามันโหดร้ายกว่าที่คิด ความล้มเหลวของมอลันที่ชิง Totem Dagger ไม่สำเร็จตอนนี้ถูกเฉลยแล้วว่ามันอยู่ในมือของโกสต์สไปเดอร์ คมมีดแทงทะลุร่างของปีเตอร์ปาร์เกอร์ Amazing Spider-Man ผู้เป็นความหวังของ Spider-Verse ทั้งหมดค่อยๆสลายกลายเป็นหยักใยเหมือนกับคนอื่นๆอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย หลังจากที่เสียปีเตอร์ไป อาเนียกับเฟลิเซียก็ต้องเผชิญกับฝูงตัวต่อจำนวนมหาศาลที่โจมตีเข้ามาอย่างไม่หยุดยั้งแต่ด้วยไหวพริบของ Night Spider ภูมิปัญญาของหัวขโมยได้พลิกสถานการณ์โดยการเอากับดักมาเป็นพวกเริ่มจากการดึงบอลใยแมงมุมออกจากมือของเทวรูปเพื่อให้กับดักทำงานและเปิดโอกาสให้ทั้งสองได้เผ่นหนี ความเจ๋งของ Night Spider ก็คือจังหวะเผ่นนี่แหละครับเพราะระหว่างที่หนีเนี่ยเธอก็เปิดกับดักไปด้วยทำให้พวกตัวต่อเนี่ยไล่ตามมายากขึ้นจากนั้นเฟลิเซียก็เร่งให้อาเนียเนี่ยเปิด portal เพื่อหนีไปจากที่นี่แต่อาเนียกลับไม่ยอมเปิดเพราะเธอกำลังไล่อ่านอักษรโบราณที่สลักอยู่บนกำแพงวิหารซึ่งเนื้อหาที่เขียนเนี่ยมันบอกเล่าเกี่ยวกับผู้ถูกเลือกในตำนานทำเอาเฟลิเซียงงว่าเธอจะอ่านข้อมูลเกี่ยวกับผู้ถูกเลือกไปทำไมปีเตอร์ของเราเนี่ยเพิ่งจะสูญสลายกลายเป็นใยแมงมุมไปเมื่อกี้นี้เองแต่ก็เอาเถอะพอรวบรวมข้อมูลที่ต้องการได้ประมาณนึงแล้วอาเนียก็เปิดประตูมิติและพากันหนีจากการไล่ล่าของพวกสวอมได้สำเร็จ ความเสียหายที่เกิดขึ้นในตอนนี้นะครับเรียกว่าไล่ต้อนฝั่งแมงมุมจนแทบจะไม่เหลือที่ให้ลืมตาอ้าปากกันเลยเพราะฉะนั้นมาดามเว็บจึงคิดจะใช้อาวุธลับที่มีซึ่งเธอไม่เคยบอกใครว่ากำลังติดต่อสองคนนี้อยู่ซึ่งสองคนที่ว่าก็คือ สไปเดอร์นอร์แมนกับสไปเดอร์แมนคู่หูแมงมุมที่ผู้คนโคตรจะหมั่นไส้แต่คราวนี้แอบกลับมาแบบน่าจดจำเรื่องที่เกิดขึ้นก็คือใน Earth สี่สี่หนึ่งสี่ห้า ที่ Spider Norman กับ Spider-Man อาศัยอยู่เนี่ยมันกำลังถูกบุกโดย Spider Bioroid กับ Spider Rex ที่ติดเชื้อจนกลายเป็นสมุนของชาตราไปแล้วและเป้าหมายในการรุกรานรอบนี้ก็คือการช่วงชิงเศษเสี้ยวของ Great Web ที่นอร์แมนมีอยู่ในมือคือสมัยก่อนนะครับนอร์แมนก็ใช้มันเดินทางข้ามมิตินั่นแหละแต่นาทีนี้เศษของ Great Web ที่เคยใช้ทำชั่วเนี่ยกลับกลายเป็นความหวังของ Spider-Verse เนื่องจาก Spider Norman กำลังพยายามที่จะย้ายมวลสารส่งแคปซูลที่บรรจุ Great Web ไปยังมิติอื่นเพื่อให้มันปลอดภัยแต่การบุกของ Spider Rex กับ Spider Bioroid มันรุนแรงจนประตูนิรภัยกำลังจะต้านทานเอาไว้ไม่อยู่ดังนั้น Spider-Man จึงอาสาออกไปถ่วงเวลาให้ ตอนแรก Spider-Man ก็มั่นใจนะครับว่าจะซื้อเวลาได้เยอะพอสมควรเพราะเขาคือ Spider-Man ที่ร่างกายเต็มไปด้วยแมงมุมจำนวนมหาศาลแต่เหมือนเขาจะคิดผิดเพียงแค่ Spider Bioroid ยิงปืนใส่เปรี้ยงเดียวแมงมุมซึ่งเป็นตัวตนของ Spider-Man ก็ตายเรียบถ่วงเวลาได้ไม่ถึงสองวิด้วยซ้ำแต่ยังไงก็ตามการเสียสละครั้งนี้ก็ไม่ไร้ค่าซะทีเดียวเพราะว่ากว่าพวกตัวต่อจะบุกมาถึงนอร์แมนก็ส่ง Great Web ไปที่อื่นเรียบร้อยแล้วและก่อนที่ชาตราจะรับรู้ทุกอย่างผ่านสายตาของลูกสมุนนอร์แมนก็ตัดสินใจกดปุ่มระเบิดเพื่อพลีชีพทำลายทุกสิ่งทุกอย่างไปพร้อมกับชีวิตของตัวเองแม้จะเคยเป็นคนโฉดชั่วแต่นี่ก็ถือเป็นวาระสุดท้ายที่น่าจดจำไม่น้อยความสูญเสียที่เกิดขึ้นทำให้มาดามเว็บรู้สึกจนแต้มเข้าไปทุกขณะแม้กระทั่งอาวุธสุดท้ายอย่างนอร์แมนก็พ่ายแพ้ต่อการรุกรานของพวกตัวต่ออยู่ดี ตัดมาที่ลูมเวิลด์สักรอบนะครับชาตราเนี่ยกำลังดีใจอย่างลิงโลดว่าตัวเองเนี่ยกำลังเข้าใกล้ชัยชนะเข้าไปทุกทีโดยที่เธอไม่รู้ตัวเลยว่าไมล์กับฮันเตอร์สไปเดอร์กำลังเฝ้าหาจังหวะเล่นงานเธออย่างใจเย็นแต่ตอนนั้นเนี่ยนะครับเนสลิงก็ถามชาตราว่าท่านนางพญาไม่โกรธเหรอคะที่พวกอาเนียเนี่ยหนีรอดเงื้อมือท่านไปได้ชาตราก็เลยตอบว่าข้าจะโกรธทำไมกันเล่าแค่กองทัพของข้ากำจัดผู้ถูกเลือกไปแล้วมันก็ไม่มีอะไรที่จะหยุดข้าได้อีก สิ้นเสียงของชาตรานะครับไมล์ที่ซ่อนตัวอยู่พอได้ยินว่าปีเตอร์ถูกฆ่าไปแล้วก็เกิดฟิวขาดและพุ่งเข้าไปโจมตีชาตราอย่างขาดสติ พลังไฟฟ้าชีวภาพแรงเต็มพิกัดถูกอัดเข้าใส่เทพีตัวต่อแบบไม่มีกั๊กแต่ต่อให้ทำเต็มที่แล้วมันแทบจะทำอันตรายเธอไม่ได้เลยแม้แต่น้อย หลังจากที่สั่งสอนให้เห็นความเหนือชั้นระหว่างมนุษย์กับเทพเจ้าเหตุผลเดียวที่ชาตรายังปล่อยให้ไมล์มีชีวิตอยู่ก็เพราะว่าเธอต้องการที่จะไขความลับว่าทำไมไมล์จึงมีภูมิคุ้มกันและสามารถต่อต้านการครอบงำของเธอได้และพอถูกนำตัวไปขังไมล์ยังพบว่ามีแมงมุมอีกหลายคนที่เหมือนกับเขาชาตรานำผู้มีพลังแมงมุมที่มีภูมิคุ้มกันที่จับได้เนี่ยมาขังไว้ในคุกใต้ดินซึ่งในคุกนั้นประกอบไปด้วยสไปเดอร์โมบิล สปินเนเรต ดีอาร์เธอร์ในร่างอวตารใหม่ซิลลี่สไปเดอร์แมงมุมจิ๋วสายปั่นและคนที่แปลกที่สุดก็คือ แปดบิตสไปเดอร์แมนซึ่งเป็นตัวละครจากวิดีโอเกมที่พูดได้แค่บีบบูบบีบบูบเท่านั้นเมื่อแก๊งคนคุกมารวมตัวกันแล้วความวิตกกังวลก็เริ่มกัดกินจิตใจของไมล์และเขาเริ่มที่จะเชื่อแล้วจริงๆว่าจักรวาลแมงมุมอาจจะถึงจุดจบ ทีนี้มาดูทีมของมอรันกันบ้างนะครับตอนนี้เนี่ยทุกคนกำลังปวดกระบาลกับเจ้าหญิงเพตราที่ติดเชื้อแถมยังปากมากเยาะเย้ยถากถางสารพัดแม้กระทั่งเว็บสเตอร์ซึ่งเป็นแมงมุมคู่หูของเธอเธอยังคิดจะจับกินเลยด้วยซ้ำแต่ฟางเส้นสุดท้ายมันมาขาดตรงที่เพตราเนี่ยดันร้องเพลงเยาะเย้ยเรื่องความตายของปีเตอร์จนซินดี้ฟิวขาดซัดเธอซะหน้าหงาย พอสปินสเตรทหมดสติ vision การมองเห็นของชาตราก็ถูกตัดขาดทำให้ที่นี่ปลอดภัยขึ้นนิดหน่อยส่วนมอรันเองก็กำลังคิดจะสูบพลังชีวิตของเพตราเพื่อประทังความหิวแต่ซิลก็เข้ามาขวางไว้เพราะยังไงเธอก็อยากจะหาวิธีรักษาก่อนจนมอรันเริ่มหงุดหงิดและโวยวายว่าเฮ้ยนี่เธอเลิกเกะกะสักทีเถอะข้าคือ Inheritor ยังไงข้าก็ต้องกินและถ้าเลือกได้ข้าอยากกินศัตรูมากกว่าแต่ถ้าเลือกไม่ได้แล้วก็เธอจะมาเป็นอาหารแทนไหมล่ะพอบรรยากาศในทีมเริ่มมาคุนะครับเว็บวีเวอร์ก็เข้ามาห้ามทัพประกอบกับบรรดาแมงมุมที่ทยอยกลับมารวมตัวกันก็เดินทางมาที่นี่ พอทุกปาร์ตี้กลับมาปุ๊บทางฝั่งอาเนียก็บอกทุกคนว่าเราน่ะเสียปีเตอร์ไปแล้วแต่ทีเด็ดอยู่ตรงนี้ครับปาร์ตี้ของมาดามเว็บนั้นนำมาซึ่งความหวังครั้งใหม่และมันคือความหวังสุดท้ายที่เหลืออยู่ตอนนี้แมงมุมคนล่าสุดที่เข้าร่วมสนามรบก็คือปีเตอร์พาร์เมอร์สไปเดอร์แมนแห่ง Earth หกหนึ่งหก Beta ที่ผมเล่าให้ฟังในตอนที่แล้วว่าเกิดจากการที่สแตนลีย์เขียนชื่อผิดนั่นแหละแถมเจ้าหมอนี่ยังดูงั่งๆจนมอรันอยากจะได้ปีเตอร์คนเดิมกลับมาเลยเพราะเหตุผลที่พาร์เมอร์เข้าร่วมต่อสู้เนี่ยไม่ใช่เพื่อปกป้องจักรวาลแมงมุมหรืออะไรหรอกครับแต่เขาหวังว่าจะได้ค่าจ้างจำนวนมหาศาลก็เท่านั้นเองก็น่าสงสัยเหมือนกันนะครับว่าตัวต้นแบบของสไปเดอร์แมนคนนี้เนี่ยจะแทนที่ปีเตอร์ได้หรือเปล่าแต่ก่อนที่ตอนนี้จะจบลงคุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าการที่ปีเตอร์ปาร์เกอร์ถูกตัดการเชื่อมต่อกับ Web of Life เนี่ยมันทำให้ประวัติศาสตร์ของ Earth หกหนึ่งหก เปลี่ยนไปเล็กน้อย ณ บริษัทของออสคอร์ปนักวิทยาศาสตร์กลุ่มหนึ่งกำลังทำการทดสอบเครื่องย้ายมวลสารที่สามารถรับและส่งวัตถุจากระยะไกล และทันทีที่นักวิทยาศาสตร์หนุ่มกดเดินเครื่องก็มีวัตถุชิ้นหนึ่งปรากฏขึ้นมาทันที มันคือแคปซูลประหลาดที่มีใยแมงมุมอยู่ด้านใน นี่กำลังจะบอกแล้วว่าวัตถุที่สไปเดอร์นอร์แมนส่งมาได้มาถึงจุดหมายแล้ว เขาหยิบมันขึ้นมาด้วยความสงสัยว่าเจ้านี่เนี่ยมาจากไหนกันแน่ และตอนนี้เรารู้แล้วว่าชายคนนี้ทุพพลภาพเรื่องการเดิน ซึ่งเขาก็ไม่ใช่ใครที่ไหน ปีเตอร์ปาร์เกอร์กับชะตากรรมที่เปลี่ยนไปทำให้เขากลายเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ทำงานในบริษัทออสคอปซึ่งตอนนี้เต็มไปด้วยปริศนามากมาย เรื่องที่เกิดขึ้นคืออะไร ใครกันแน่คือผู้ที่ถูกเลือก และชะตากรรมของ Spider-Verse จะจบแบบไหน เจอกันใหม่ในตอนหน้ากับ อี พี สุดท้ายที่สนุกจนเหงือกสั่น ตอนนี้ก็ทนค้างคากันไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมช่วยแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วย สัปดาห์หน้าเจอกันแน่นอน วันนี้ไปละครับ บ๊ายบายจ้า